We Beauty
สวัสดีค่ะ พบกับแพทนะคะในรายการ We Beauty รายการดีๆที่มาเสิร์ฟเกี่ยวกับความสวยความงามเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในการดูแลตัวเอง พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมีกูรูมาแนะนำถึงที่นี่เลยค่ะ โดยที่คุณผู้ชมนะคะ ไม่ต้องเดินออกจากบ้านเปิดหน้าจอช่อง shop77 Shopping TV ที่เดียวที่คุณวางใจแค่นี้เนี่ยคุณก็จะรู้สรรพคุณของสินค้า และได้สินค้าดีๆ กลับไม้ติดไม้ติดมือไปด้วยค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ตอนนี้มีปัญหาว่าอากาศก็ร้อนขึ้นทุกวัน จะยกแขนจะหยิบของจะจับราวรถไฟฟ้าก็ไม่กล้าเพราะมีปัญหาใต้วงแขนหนึ่งเลยหมองคล้ำหรือว่ามีกลิ่นก็แล้วแต่นะคะปัญหาง่ายๆเนี่ยมันเกิดจากว่าคุณเนี่ยมีการที่ใช้สารเคมีพวกแอลกอฮอล์มากๆ แล้วก็อยู่ติดกับเราไปนานๆเนี่ยทำให้จักแร้ของคุณเนี่ยมันไม่ขาวจักกุแร้ดำนั่นเองค่ะ วิธีง่ายที่สุดเลยคุณกลับบ้านไปเอาน้ำมะขามเปียกนะคะ ผสมกับนมสด พอกทิ้งไว้ที่ใต้วงแขนของคุณประมาณ 10 นาที ภายใน 2 สัปดาห์คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าจักกุแร้ของคุณเนี่ยมันจะขาวขึ้นแล้วคุณก็จะเกิดความมั่นใจมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ปกติคนเราทาครีมเนี่ยทาแค่แขนถูกไหมแต่ไม่เคยทาลงมาถึงใต้วงแขน ลองคืนนี้เลยนะคะ กลับไปแล้วก็ทาทั้งแขนลงมาถึงใต้วงแขนด้วยทุกคืนก่อนนอน นั่นแหละคุณก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงง่ายๆเลยอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์แค่นี้เองความมั่นใจของคุณก็จะกลับมา แต่ถ้าจักกุแร้คุณขาว แต่หน้าคุณไม่ขาวคุณจะเอาจักกุแร้มาแทนหน้า มันไม่ได้ใช่ไหมคะงั้นก็ไปทำให้หน้าขาวดีกว่าให้มันเสมอกันมันจะได้โชว์ได้ทั้งสองอย่างค่ะ ใครนะคะที่ตอนนี้มีปัญหาว่าเอ๊ะใช้ครีมอะไรเนี่ยหน้าก็ไม่เด้ง ซื้อครีมมาก็แพงมากทำยังไงหน้าก็ไม่เด้งขึ้นสักทีเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องดูแลจากการที่เราผลัดเซลล์ผิวก่อน แต่ก็มีปัญหาอีกว่าจะผลัดเซลล์ผิวยังไง ให้หน้าของเราเนี่ยไม่โดนทำลาย คนนี้เลยค่ะเขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับดีๆมาฝากแพทวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำยังไงอ่ะคือปกติเวลาแพทผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันก็คือแบบใช้แปรงนะหรือแบบว่า
ค่ะ ใช่
ใช้ Mask ที่มันลอกอะไรอย่างนี้
ถูกต้องลอกหน้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะเป็นวิธีที่ basic เลยที่คนรู้กันแต่วันนี้คือวันมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่จะช่วยผลัดเซลล์ที่ตายแล้วออก
อ่า ค่ะ
แล้วก็ปัญหาพวกหน้าแห้งแพ้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกหน้ามันเป็นสิวหายไปอย่างแน่นอน ถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธี
นั่นคือวิธียังไงเอ่ย
ก็พูดถึงปัญหากันก่อนเลยดีกว่านะคะเพราะปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยคนเราที่จะเจอก็คือเรื่องปัญหาผิวแพ้ง่ายผิวแห้งหน้ามันเกินไปมันย่องทั้งหน้าเลย
ค่ะ ถูก ค่ะ ใช่
หรือว่าเป็นสิวแบบตาแบบที่คืออย่างตัววันเองผิวผสมด้วยเป็นเกือบทุกอาการ
อืม เหรอ
คือหน้าบางทีถ้าแห้งเกินนี่ก็คือลอกตรงช่วงเนี้ยค่ะจะลอกออกเป็นขุยๆเลยแหละแต่งหน้าก็ไม่ติดเครียดเลยเป็นผู้หญิงคือถ้าแต่งหน้าไม่ติดแบบ
อ๋อ โอ๊ยแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกเลยว่าหน้ามีปัญหา
ไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าตัว Mask Oxygen ตัวนี้เลยค่ะ ที่เขาจะมาช่วยแก้ไขปัญหาพวกนี้เลยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ของตัวนี้นะคะสำหรับ Mask Oxygen ของเรามีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันสำหรับคนนะคะผิวแห้งแพ้ง่าย ก็จะแนะนำเป็น Mask Oxygen ไข่มุกขาวตัวนี้ค่ะ
นี่สำหรับคนที่มีผิวหน้ามัน
อันนี้เป็นผิวแห้งแพ้ง่ายใช่แล้วค่ะ
ผิวหน้าแห้ง ที่ผิวหน้าแห้งแพ้ง่าย
ตัวไข่มุกขาว
ต้องใช้อันนี้เลย
ตัวนี้เลย ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวไข่มุกขาวของเขาค่ะ จะมีกรดอะมิโนทั้งหมด 8 ชนิด ที่ผิวหน้าเราเนี่ยต้องการ
ค่ะ
แต่ร่างกายสร้างไม่ได้
อ๋อ
พอสร้างไม่ได้ปุ๊บใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเข้าไปเติมเต็มทำให้หน้าเราเนี่ยกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ
ค่ะ
แพ้ง่ายเป็นไข่มุกขาวตัวนี้เลย แล้วก็
แต่ถ้าคนมีผิวหน้ามันหรือผิวหน้าเป็นผิวผสมนะคะ
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็น Mask Oxygen charcoal charcoal ตอนนี้ฮิตมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เป็นการเผาจากอุณหภูมิที่สูงมากๆถึง1,000 องศาจากเปลือกไม้แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการขับสิ่งสกปรกออก
ค่ะ
นี่เลยเขาก็จะมาช่วย
อ๋อ
ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยพวกปัญหาหน้ามันเป็นสิวเนี่ยหายหมดจดเลย
ตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นในเรื่องง่ายๆสำหรับถ้าใครที่ตอนนี้มีปัญหาว่าเอาแต่งหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ให้เลือกตัวสีส้มที่มีส่วนผสมของไข่มุกแต่ถ้าใครบอกว่าฉันหน้ามันหน้ามันเป็นจุดๆด้วยแล้วก็เป็นสิวตลอดเวลาให้แนะนำเป็นตัวชาโคนั่นเอง
ใช่แล้ว หน้ามันเป็นสิว ตัวนี้เลย ใช่ค่ะ เพราะ charcoal ก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหาเรานั้น แต่ว่าตัววันเองเนี่ยเป็นผิวผสม เพราะต้องบอกเลยว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยดูแลผิดวิธี ผิดวิธีในที่นี้คือ เราซื้อพวกครีมบำรุงเอยอะไรเอยตามเพื่อนทำไมใช้แล้วไม่เห็นได้ผลแบบเขาหน้าไม่เห็นใสเหมือนเขาเลย
อ๋อ
เพราะว่าแก้ไขที่ผิดจุด
ค่ะ
คือคนเราเนี่ยหน้าโดยปกตินะคะ ต้องผลัดเซลล์ทุกๆ 28 วัน เลยเป็นที่มาของช็อป
ค่ะ
D28 นั่นเอง
อ๋อ
และช็อปนี้นะคะเขาก็มีproduct ดีๆ ที่วันไปเจอตัวนี้มา และสำหรับนะคะในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกเนี่ยคราวนี้แหละถ้าเราครีมบำรุงแบบไหนก็ตามบำรุงไปก็ถึงผิวเราจริงๆแหละ
อืม
ถ้าเราดูแลแบบถูกวิธีนั่นเองเพราะฉะนั้น
ค่ะ
Mask ตัว Oxygen ตัวนี้ค่ะเขาก็จะมาช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกลับมาดูสดใสครั้งเพราะว่าเขาไปช่วยผลัดพวกเซลล์ที่ตายแล้วออก
อ๋อ
สิ่งสกปรกทั้งหลายค่าฝุ่นละออง เครื่องสำอางที่เราแต่งๆกันอยู่ทุกวันคิดว่าออกหมดแล้ว แต่ว่าไม่นะ
แค่ล้างหน้ามันยังไม่พอเนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยววันจะลองสาธิตให้ดูเลยเป็นตัว charcoal แล้วกัน
งั้นแพทถามก่อนว่าทำทุกวันได้ไหม
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ ก็พอแล้วใช
พอแล้ว เอาง่ายๆเอาแค่อาทิตย์ละ2ครั้งเนี่ยกำลังดีสมมติว่าคุณเริ่มทำวันจันทร์คุณไปตบท้ายอีกทีวันอาทิตย์
่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
หรือว่า
ไม่ต้องทำบ่อย
อาจจะแบบว่าวันจันทร์ทีพฤหัสทีแล้วไปทำอีกทีวันจันทร์หรืออาจจะพอทำได้สักพักหนึ่งผลัดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยอาจจะ2 อาทิตย์ครั้งก็ได้
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยจะเห็นผลเลยนะคะก็จะเห็นว่าหน้าเนี่ยใสขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งปัญหาของคนหน้ามันเนี่ยเขาจะควบคุมแล้วก็ดูแบบ คือเขาเรียกว่าความชุ่มชื้นของหน้าเนี่ยเหมือนเดิม
อ๋อ
คือดีเลยเนี่ยเดี๋ยววันจะสาธิตให้ดูเลยนะคะ
วิธีการของมันทำยังไงคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะของการใช้นะคะ เราก็ทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยให้หมดเลยแห้งทั่วใบหน้าแล้วก็มือแห้งหน้าแห้งใช่แล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้คือล้างหน้าแล้ว
แล้วเราก็ทามาทั่วใบหน้าเลย
ล้างหน้าแล้วเสร็จแล้วก็เอาเนี่ย
นี
Mask ทั่วใบห่น้าแบบนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ Mask ทั่วใบหน้าเว้นช่วงตานะคะ แล้วก็ปากไว้ Mask ทั่วใบหน้าเลยถ้าใครเป็นผิวผสมแบบวันนะคะก็ทำได้แบบวันเลยคือช่วง T-zone เป็น charcoal ช่วย แล้วก็ไข่มุกขาวเนี่ยจะช่วยในช่วงตรงแก้ม
ก็เออแพทกำลังจะพูดเลยว่าแพทอยากใช้2อย่างได้ไหมคือเป็นคนถ้าหน้ามัน้เฉพาะตรง T-zone
ได ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
กับตรงคางแต่ตรงอื่นเนี่ยไม่มันน่ะ
เป็นไข่มุกขาวช่วยได้
อ๋อ
นี่เลยก็เป็น
งั้นแพทถามก่อนไหนๆก็ไหนๆและในระหว่างที่รอมันทำงานเนี่ยโปรโมชั่นตอนนี้ของตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
D28 เนี่ยเป็นมีอะไรบ้างถ้าอยากได้2ตัวเลยอ่ะ
ค่ะสองตัวนี้นะคะ ปกติแล้วถ้าซื้อ 1 กระปุกเนี่ย วันจะซื้อที่ 3,500 บาท แต่วันนี้ค่ะ
ค่ะ
ราคาต้องพิเศษอย่างแน่นอนมาที่รายการทั้งทีนะคะ เป็นเซตเลยอย่างนี้นะคะ 2,690 บาทแถมเป็นเจลอะโลเวล่าเลยนี่
หมายถึงว่าเซตก็คือเซตคู่นี้ปกติแล้วแค่กระปุกเดียวไม่มีแถมเจลอะโลเวล่า
ใช่แล้ว อันนี้ 3,500 บาทส่วนเจลเนี่ย
3,500
3,000 บาท แต่ว่าพิเศษวันนี้
โอ้
15 ท่านแรกนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันเป็นสิวนะคะ
ค่ะ
เป็นเซตนี้เลย charcoal ค่ะ
แล้วถ้าผิวไม่มันผิวแห้งล่ะ
นี่เลยสำหรับนะคะไม่ต้องน้อยใจคนผิวแห้งแพ้ง่ายใช่ไหมคะ
อ๋อ
เป็นเซตนี้เลย Mask Oxygen ไข่มุกขาวนั่นเองค่ะ แถมเป็นเจลอะโลเวล่านะคะ ให้ไปด้วยเลย 2,690 บาทเท่านั้น ใช
2,690 บาท่เท่านั้นได้ทั้ง2ตัวถ้าคุณไปซื้อเองเนี่ย 2ตัวนี้ตกอยู่ประมาณเกือบ 7,000
ค่ะ ถูกต้อง 7,000 กว่าบาท ใช่ แล้ววันคือไปหาถึงที่
แต่วันนี้ถ้าซื้อมีจำกัดไหมว่าจะต้องกี่สายกี่สาย
15 ท่านแรกนะคะสำหรับไข่มุกขาวนะคะ แล้วก็อีก 15 ท่านแรกเป็นสำหรับ charcoal นั่นเองค่ะนี่เลย
แต่ว่า 30สาย
ถูกต้องค่ะ โทรมานะคะที่เบอร์ 1577 นะคะ
อ๋อ
หรือว่า 022903999 นั่นเองค่ะ รีบเลย
รีบเลยโทรมา30สายเท่านั้นนะเลือกเอาว่าคุณอยากจะใช้เป็นแบบไข่มุกหรือว่า
ใช่แล้วค่ะ
charcoal ไข่มุกก็คือสีส้มด้านหน้านะคะ charcoal ก็คือตัวกล่องสีเทาๆหน้าสีเทาๆดำ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไข่มุกขาว ตัวกล่องสีดำนะคะสำหรับคนผิวมันแพ้ง่ายเป็น charcoal นี่ค่ะ สังเกตได้เลยคุณแพทค่ะ
ๆวิธีการทำงานของมันเป็นยังไงอะคะ
ก็หลังจากที่เรานะคะ Mask ทั่วใบหน้าแล้วเขาก็จะเกิดฟองแบบนี้แหละ
เออ
Oxygen เนี่ยแหละ คือเขาจะผลัดเข้า เซลล์ผิวหน้าของเราและเขาก็จะผลัดพวกสิ่ง
ค่ะ
สกปรกออกที่เป็นประจุบวกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคราบฝุ่นเอยนะคะ
อ๋อ
เครื่องสำอางเอย
ที่มันยิบยิบฟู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 เนี่ยคือมันกำลังผลัดของมันอยู่
ถูกต้องใช่แล้วค่ะเหมือนมีคนทำความสะอาดผิวหน้าให้เราอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ
แล้วเสร็จแล้วถ้าสมมติทิ้งไว้10 ถึง 15 นาทีทิ้งไว้นานกว่านั้นได้ไหมอะ
ก็ได้ก็คือ ระหว่างที่ทำเนี่ย ถ้าเป็นเหมือนวันนะคะทำกิจกรรมอื่นไปตามสบายเลย ไม่ต้องสนใจเขามองไปหลายทีสังเกตได้เลยว่าสักพักหนึ่งฟองเขาจะยุบตัวลง พอฟองยุบตัวลงนะคะ เราก็ทำการขัดทั่วใบหน้าได้อีกด้วย
ก็ถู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 ไปได้เลย
ใช่แล้วเขาก็จะช่วยผลัดพวกเซลล์ที่ตายแล้วออกนั่นเอง
อ๋อ
เนี่ยแหละเป็นการดูแลที่ถูกวิธีนะคะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าจะสงสัยว่าบางคนเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ทำไมถึงใช้ผลิตภัณฑ์แพงๆก็ไม่เห็นได้ผล
เออ
เพราะเราดูแลผิดวิธี ถ้าดูแลถูกวิธี ไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็ผิวหน้าดีได้เหมือนกันและอันนี้นะคะถ้าเทียบเท่ากับ
อืม
Mask หน้าทั่วไปเนี่ยเท่ากับ 20 แผ่นได้เลยนะคะสำหรับ Mask Oxygen ตัวนี้
โอ้มันได้ทั้งผลัดเซลล์ผิวและมันได้ทั้งการแบบว่าเปิดให้หน้าของเราเนี่ยรับ
ใช่แล้ว
Oxygen
ใช่แล้ว
รับตัวครีมบำรุงต่างๆเข้าไปได้มากขึ้นปกติทาแล้วอาจจะลงแค่
ถูกต้องค่ะ
10% แต่ใช้ตัวนี้อาจจะลงถึง
แค่ลงผิว
50-60% กันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไปช่วยผลัดเซลล์ที่ตายออกนะคะแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไข่มุกขาวหรือว่าจาก
ค่ะ
charcoal เนี่ยบำรุงเข้าไปเลยรับรองเกาหลีแน่ๆ
นี่แค่นี้เนี่ยที่เห็นนี่ก็คือเป็นฟองๆเนี่ยนะคะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพอเห็นฟองแบบนี้
นี่เลยค่ะ ใช่แล้ว เป็น Oxygen นะคะที่ผลัดออกมา
จนขึ้นทั่วหน้าปุ๊บพอมันยุบตัวลงเนี่ยก็เอามือเนี่ยขัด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 แล้วก็ล้างออกได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ ง่ายง่ายง่ายน่าใช้น่าใช้
เนี่ยแหละค่ะคือที่มาของมา Oxygen นั่นเองแล้วก็เป็นเจ้าแรกนะคะของเราจากเกาหลี
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เกาหลีกำลังฮิตมาก
ฮิตมากค่ะ
เพื่อนแพทอยู่เกาหลีตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่ามีคนสั่งตัวนี้ด้วย
เป็นไงคะ มีค่ะเพราะว่าค่ะ
แล้วแพทก็เอาราคาไปให้เขาดูเขาบอกว่าเขาซื้อไม่ได้นะราคาเนี้ย
ราคาปกติเขาซื้ออยู่ที่ 3,500 ใช่แล้วเพราะว่าตัววันเองนะคะตอนวันไปดูมา 3,500
3,500 ใช่ ไอเราก็ไปเถียงเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รายการน่ะของเราอ่ะมัน 2,690 เองเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นแพทก็ไปซื้อในรายการสิแพทบอกอ๋อเออเออเอออ่ะงั้นโทรมาแค่ 30สายนะคะ15 สายเนี่ยเป็นของ
ถูกต้องค่ะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นโทร มาดีกว่านะคะ ใช่ค่ะ
charcoal อีก 15 สายเนี่ยก็คือเป็นเซตของไข่มุกนะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นเซตอย่างนี้เลย ไข่มุกขาวนะคะ15สายเท่านั้นค่ะโทรมาที่เบอร์ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ1577หรือว่า02 290 3999นั่นเองค่ะอยากจะหน้าใสแบบสาวเกาหลีนะคะง่ายๆเลยแค่แก้ไขให้ถูกวิธี
ถูกต้องสำหรับใครสนใจโทรมาเลยจริงๆนะถ้าเป็นแพทซื้อ2ตัวเลยเพราะว่าจะได้ใช้ทั้ง2อย่างเลย
จริง เพราะอย่างวันเองวันก็ใช้2ตัวนะที่ใช้อยู่คือเป็น T-zone อย่างที่บอกเป็น charcoal ให้เขาช่วย
แล้วตรงช่วงแก้มเนี่ยเป็นไข่มุกขาว
เป็นไข่มุกขาวเพราะว่าคนเราคือผู้หญิงโดยแต่งหน้าเยอะๆเนี่ยจะมีปัญหาตรงช่วงเนี้ยแห้ง
เลิศเอาสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวันมากขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันหลังเอามาอีกนะเอาของแถมมาเยอะกว่านี้นะจะได้จิกของแถมและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะถ้าอยากจะช้อปปิ้งแบบนี้โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินออกนอกบ้านนะคะเปิดช่อง
ได้เลย <laughs> จัดให้ค่ะ ค่ะ
shop77 นะคะช้อปปิ้งทีวีที่เดียวที่คุณวางใจแค่นี้ง่ายๆแพทจะเอาผลิตภัณฑ์ดีๆรับรองว่ามีอย.ผ่านการการันตีและมีกูรูนะคะมานั่งอธิบายแบบนี้เลยนะคะไม่ยากเลยสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลากันไปก่อนและพบกับแพทได้ใหม่ในทุกๆวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
We Beauty.